นี่
เออ หน้าบ้าน หน้าไป ไปรอบหนึ่ง กายภาพบำบัดเหรอ
ไป
ไม่แล้วยิ่งทำยิ่งเหมือนเนี่ยยิ่งทำยิ่งเหมือนให้เก๊กแก่ๆอะ
อะไรอ่ะ กายภาพบำบัดจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เรียกผลมาทำไมกันเนี่ย
ปิงปองมาค่ะ
ป๋อมแป๋มมาค่ะ
เจนนี่ก็มาจ้า
และนี่คือทอล์กกัน
สอเสือกลัน ว้าว
วันก่อนค่ะวันก่อนอันนี้คือเป็นหนูละ
ทำไมอ่ะทำไม เออ
วันก่อนหนูได้มีโอกาสไปเที่ยวร้านเหล้าละ
เออ
ได้กลับไปซุปเปอร์ฮิตร้านเหล้าที่อยากไปมานาน
ตรงเลียบทางด่วนมา
ใช่เกษตรเป็นร้านเหล้าประจำที่ไปแล้ว มันดีมันแบบ
เออ
ซึ่งทุกครั้งที่ไปร้านเหล้ามันก็จะพบเจอความแปลกใหม่ตลอดเวลา
เออทำไม
อันนี้เราก็ได้พบเจอความแปลกใหม่หนึ่งปกติธรรมเนียมของร้านเหล้าเนี่ยเวลาเขาเล่นสดกันอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีการ ขอความร่วมมือจากผู้ชมให้ร้องเพลงใช่ไหมอย่างที่เมื่อก่อนยุคเรา
เออ เออเออ
เวลาร้องเพลงปุ๊บเราจะมีตะโกนกลับไปคือ
โดอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้มันมีเพลงใหม่เกิดขึ้นที่เรารู้สึกเฮ้ย
เออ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 
ตอนนี้เพลงนี้เขาร้องกันอย่างนี้แล้วเหรอ
มีม็อบใหม่เหรอ
เออ เหรอ
อันใหม่เลยไปคือว้าวมากก็คือเพลงฟ้าของ Tattoo Colour
เออ
เขาก็
ฟ้าถ้าไม่ส่งมานะให้เธอมีใจ
แล้ว แล้วไงต่อ
บอกกันสักคำเป็นไร
No เขาไม่ได้ร้องอย่างเดียวจ้ะวัยรุ่นไทยเขาร้องอย่างนี้ค่ะ ฟ้าถ้าไม่ส่งมาให้เธอมีใจส่งมาทำอะไร
เออเราหล่อไปธรรมเนียมแล้วเหรอ
ทั้งร้านก็ส่งมาทำอะไรเราไอ้ส่งมาทำวะ
เออ
เข้าใจป่ะ
แล้วทำไมต้องเป็นฟ้า
อ๋อฟ้าไม่ได้ส่งมาให้เธอมีใจ
ให้เธอมีใจแล้วก็ส่งมาทำอะไรล่ะเข้าใจ
เออ
อ๋อมันเป็นม็อบที่เพิ่มเติมเนื้อเพลงได้ถึงใจ
ป่ะ ถูกต้องซึ่งอันนี้เรารู้สึกว้าวซึ่งการเจอเพลงแปลงอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว้าวตั้งหลายครั้งแล้ว
โอ้โอ้อันนี้ดีมากดีมาก เออเช่นอะไรบ้าง
นี่เป็นเจ้าแม่เพลงแปลง
นี่เมื่อก่อนเข้ามหาลัยมาเพลงเนี่ย
เออเออ
รักละมุนละไม
เออติดตรงไว้ในความทรงจำ
เพียงกระซิบใช่ไหม
เออ
นอกจากท่อนไอ้แล้วเนี่ยเราเจอเข้ามหาลัยปุ๊บรุ่นพี่เราที่คณะไม่ได้ร้องแบบนี้
เออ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  เออเออเออ
ลองไงอ่ะไม่เหมือนกันเนาะ
รักละมุนละไมติดตึงไว้ในความทรงจำรุ่นพี่คณะทันร้องว่าชักจนบมตั้งแต่ประถมยันมหาลัย
<laughs> อันนี้ก็ถึงใจเหมือนกัน
เพราะมันชื่อเพลงเพียงรู้ซิบออกพอ ทุกวัน
จังอ่ะสนุกสนานเดี๋ยววันหลังเจอกันวันหลังเจอกันแล้วก็ไป
ค่ะ ใช่
ที่เราต้องพูดเรื่องตัวเองอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวต่อจากนี้เราจะไม่ได้พูดแล้วเพราะว่าแขกรับเชิญจะแรปเรื่องตัวเองแล้วล่ะ
ใช่ ถูกต้อง
อ่ะเลยนี่ก็คือวันก่อนค่ะวันก่อน